กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดงานธงเขียวราคาประหยัดที่จังหวัดเพชรบุรีช่วยลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรโดยตรงด้วยการจำหน่ายปุ๋ยและปัจจัยทางการเกษตรในราคาพิเศษซึ่งมีพิธีเปิดงานโดยนางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและนายกรณิตโนจุ้ยรองอธิบดีกรมการค้าภายในซึ่งได้รับความร่วมมือจากสมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยภายในงานเกษตรกรสามารถซื้อปุ๋ยเคมี6สูตรหลักที่ใช้กับพืชทุกชนิดเช่นนาข้าวพืชไร่กล้วยหอมมะนาวและผลไม้อื่นๆลดสูงสุดถึงกระสอบละ200 บาทงานจัดระหว่างวันที่ 16-17 กันยายนนี้ณลานข้าวสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ผู้บริหารกลุ่มบริษัทเซิร์ชเปิดเวทีเซิร์ชสตูดิโอจัดคอนเสิร์ตการกุศลมนต์เพลงคาราบาว Charity Edition เพื่อซื้อเครื่องดนตรีให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนและอีกส่วนหนึ่งมอบให้กับการสร้างวิหารแก้วศูนย์วิปัสสนาคุณธรรมนำชีวิตสาขาวัดศรีกุเรชาในงานมีการประมูลกีตาร์รุ่นคาราบาว 40 ปีและของอื่นๆเพื่อมอบรายได้จากการประมูลให้กับโครงการการกุศลนอกจากนี้ยังสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ด้านดนตรีโดยให้เหล่าศิลปินรุ่นใหม่ได้แสดงผลงานสไตล์โฟล์กซองซึ่งผู้ชมต่างสนุกไปกับเพลงแถมอิ่มบุญอิ่มใจทั่วหน้านายพงษ์สิทธิ์ ปิจนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานแถลงข่าวเตรียมจัดงานมหกรรมเที่ยวเมืองชลถนนวัฒนธรรมสร้างสรรค์โดยมีนายศิวัฒน์บุญเกิดรองปลัดเมืองพัทยานางสาวคนึงไขลือนามวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีและนางลำพึงสุภราศีประธานชุมชนคุณธรรมตะเคียนเตี้ยบ้านหนองพลับร่วมให้ข้อมูลถึงกิจกรรมทั้ง 11 อำเภอของจังหวัดชลบุรีที่มาออกร้านให้ได้เลือกชมชิมช็อปผลิตภัณฑ์และอาหารพื้นถิ่นการแสดงดนตรีทั้งดนตรีไทยและดนตรีร่วมสมัยการแสดงทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจภายใต้อัตลักษณ์ความเป็นเมืองท่องเที่ยวชายทะเลเพื่อพัฒนาและยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและถนนวัฒนธรรมสร้างสรรค์ในจังหวัดชลบุรีจัดระหว่างวันที่ 24-28 กันยายนนี้ที่บริเวณชายหาดพัทยากลาง